คลิปรอบสุดท้ายที่ผมลงไป <laughs> คุกสองเดือนสี่วันกับอีกสามสิบหกวินาที เออ ดีจริงว่ะ เอาล่ะ ไหนๆเราจะมาเข้าคุกกันทั้งทีครับนะ เราก็ต้องเข้าคุกกันให้สุด มา ซึ่งวันนี้แน่นอนครับนะ เราจะมารีวิวทางด้านของทวินสตาร์น้องเลลิเคิลที่มีโอกาสสูงที่ทำให้บินได้ก็เป็นไปได้นะครับ มา น้องจะมีชื่อว่าทางด้านของซีซี่กับโคม่า พี่สาวน้องสาวหัวใจบริสุทธิ์ ใช้ลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ควบคุมกรงเล็บหุ่นยนต์อย่างทรงพลัง นะ ดูไว้เลย เหมือนกรงเล็บหมีอ่ะ เหมือนแบบอุ้มหมีอ่ะความสามารถก็คือฟาดฟันพวกเอเลี่ยนแล้วก็สีดำนะครับหน้าร่างแรก ร่างสองก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็มีสีและด้วย แถมมีตั้งชื่ออุ้งมือให้ด้วยนะ ตัวหนึ่งชื่อ R กับตัวหนึ่งชื่อ A ร่างสุดท้ายผมขอพูดถึงเนื้อเรื่องหน่อยก็แล้วกัน เทพทวินสตาร์ เจ้าแห่งการประอานสารการโจมตีที่ไร้ทิฏฐิวันนี้ยอมหนีการทำเวรเพื่อมาเข้าร่วมสงครามเลยนะ จริงๆน้องอายุต่ำกว่าเดี๋ยวนะ หนีทำเวร แล้วแล้ว แล้วเพื่อนในห้องไม่หันมามอง <laughs> หนู มาความสามารถที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับนะเป็นทางด้านของต้านอ่อนแอหรือก็คือต้านลดทอนนั่นแหละถ้าเรียกตามภาษาบ้านเรา มาถ้างั้นผมพี่เอได้เวลาที่จะรีวิวตัวละครนี่แล้ว เห็นไหมน่ารักเออ เอฟ บี ไอ ก็พร้อมอยู่ข้างบ้านคุณได้ครับ อ๋อใช่เดี๋ยวขอแวะมาก่อนสักครู่หนึ่งครับนะตอนนี้รู้สึกรู้สึกว่ามีกิจกรรมมาใหม่ก็คือกิจกรรมอ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมจำได้ผมปีที่แล้วก็มาเล่นอยู่นี่มาแล้วลอตเตอรี่ขูด ซึ่งโอ้ยแป๊บนึงครับนะกิจกรรมนี้ครับนะให้เราสุ่มหนึ่งในสามสำหรับคนที่แบบว่าเคยเล่นครั้งแรกนะครั้งแรก สำหรับคนที่เล่นครั้งแรกก็ให้เราเลือกเลยครับหนึ่งในสามมันจะได้เป็นไรของผมขอเอาเป็นตรงกลางแล้วกันมันจะสุ่มเลยเฮ้ยที่หนึ่ง <laughs> เฮ้ย lucky อะ ตามหลักมันต้องร้อยห้าสิบกระป๋องไม่ใช่เหรอส่วนใหญ่ เออร้อยกระป๋องฟรีขอบคุณ โอเคมาครับนะทางด้านของ talent ผมลืมบอกไปมี talent ด้วยนะตัวละครนี้ talent ก็จะมีทางด้านของต้านสาบชะลอพวกสีดำและเอเลี่ยนเอ่อทนต่อลดทอนไม่ใช่ <laughs> ทนต่อคลื่นเออแล้วก็มี buff พวกเพิ่มเลือดกับป้องกัน เพิ่มเลือดกับโจมตีเออ สมองไปไหนแล้วอ่ะไปลองเล่นด่านกันเลย ข้อพิพาท ข้อพิพาททางการตลาด ทำไมอะ สไลด์มาแน่อืมดูเหมือนว่าช้อปปิ้งไปครับไป ไปซื้อของลดแลกแจกแถมกันหน่อยเออหมูแดงเหรอปลากลายเป็นซอยจุซะ มาด่านที่สองครับติดกับที่เช็คเอาท์ มาไปเหมือนเดิมครับพิเศษใส่ไข่ไม่ใส่แป้ง ลุยเลย เคลียร์ Head and Shoulder แล้วรีบปิดซะ ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกจริงๆนะเนี่ยอยากออกทะเลแล้วเกิดแต่ไม่ได้ออกสักทียอมล่าดิวเด็ดนึกถึงป้าข้างบ้านไงก็ไม่รู้ มาครับนะเหมือนเดิมครับพิเศษใส่ไข่รอบนี้ใส่แป้งด้วยอร่อยผมอยาก มีใครบ้านไหนทำโรตีไม่ใส่แป้งบ้าง ผมอยากรู้เหลือเกิน มีใครบ้างเออเรียบร้อยเคลียร์บามุดไปเคลียร์จบสวย ไหนนะอ่ามา ด่านนี้แล้วกันก็นะแมวหาบเร่วิวัฒนาการที่หยุดชะงักด่านนี้ผมว่าน่าตึงแน่นอนตัวตึงเยาวราชลุยมาด่านนี้เขาจะเป็นแดงเหรอ แล้วแล้วเดี๋ยวนะ ลูลิเป็นเอเลี่ยนและสีดำ ผมนี่ก็มาถูกจริงๆเลยทวินสตาร์มา ปรับ ปรับปรับมาแล้วคนขาย อ๋อคนส่งนมเหรอรอบนี้ ผมจะบอกว่าคนขายติมแล้วเชียว จะได้โอ้โหสาบด้วย สาบด้วยเปรี้ยวซ่าทักกึนขนาดไหนเออมาโดบามุดค่าหน่อยมา เคลียร์ Head and Shoulder ไป ยังไม่ตายเว้ยดอกที่สามไม่มีพลาดแน่นอนโอ้ยยังไม่ตายเหรอ สี่ไปยังไม่ตาย อึดอะไรจังนะ ดอกที่ห้าบามุดไม่ตาย ดอกที่หก เออไม่ตาย ดอกที่เจ็ด โอเคบามุดโดนหนึ่งดอกดอกที่เจ็ดไม่ตายครับนะโอเคบามุดผมแตก สวย ไปรีบรีบเคลียร์เออโอเคจบ ตายในฮิตที่เก้า สุดยอดจริงๆอึดขนาดนี้โอเคเคลียร์ยากอยู่ มาด่านต่อไปกันเลยครับนะมีสองสามด่านเลยด่านนี้ อ่าเป็นไร้ธาตุสาบไม่โดนชะลอใช่ไหม อ่าจักรพรรดิด้วงพามาเล่นได้มาเล่นได้ มาเล่นได้แต่ว่า มา มากับด่านที่สองกันเลยผมอ่านยัง โอเคสิบนาทีละ โอ้โหโดนเปิดโดนเปิดอย่างนี้แคนแคนมาเลยอือหือ มีแก่ด้วยเหรอ คิดหนักละ คิดหนักละแองเจิลกับไร้ธาตุใช่ไหม น่าจะมีประมาณมากกว่าห้าหกตัวผมจำได้เมื่อกี้มองไม่ทันเท่าไหร่ จำได้แต่มองไม่ทัน หมายความว่ายังไงอะ จริงๆด่านนี้ผมควรจะเคลียร์ได้ตั้งแต่ตอนที่มันมารอบที่แล้วนะแต่ ไม่รู้ว่ามันไม่ยอมให้ผมเล่นอ่ะเหมือนผมไม่ได้เคลียร์ด่านทักด่านหนึ่งอ่ะ เสียดายมากเลยจริงๆผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละจะเสียว่าจะเสียดายก็ก็ไม่รู้จะพูดไงนะ เออมาแองเจิลกับไร้ธาตุที่ผมคำนวณเอาไว้เพราะงี้ผมถึงเอาราเมงมาด้วยยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าเป็นไงผมเปิดโปร มาในเมื่อเราเปิดเป็ดโปรเราต้องชนะให้ได้ครับนะ มาแมวเหล็กมาเลยโอเคตัวนั้นผมคาดไม่ถึง <laughs> ไอตัวข้างหลังผมไม่ได้คาดไว้ว่ามันจะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าแคนแคนมาก่อนมาแล้วก็ไม่มีไรธาตุมีมีไรธาตุอยู่เอาดังอาจทำ damage ไปก่อน โอเครถด่วนมา หิวรถด่วนใครเคยกินรถด่วนก็บอกมาได้นะครับนะ เพราะผมไม่เคยกินเหมือนกัน รถด่วนอ่ะมันมันหนอนใช่ไหมหรืออะไรอ่ะก็ไม่รู้อ่ะเอาแล้วไงทำดังอ่านเพิ่มเพิ่ม damage นะจบไม่สวยแน่เอาเดี๋ยวนะ นักงานผมไม่ได้ต้านสาบเหรอ เจริญละ <laughs> เออตั้งแต่เล่นตั้งแต่เล่น Battle Cat มาก็นึกว่าดักอาจต้านสาบ เออ ดาร์คคาตอง เออสวย sniper sniper มันต้อง back อย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ยโอเคมา ถึงแม้ดังอาจจะโดนสาบแต่ไม่เป็นไรครับนะเรามีเอ่อโลลิโคกับ แนวแท้งแต่ตังผมเริ่มไม่พอละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอเคสวย easy ไหนหนูขอด่านที่แบบยากกว่านี้แบบ แบบ สามารถฆ่าผมได้ภายในแบบดอกเดียวเหมือนแบบหมีดำเหมือนด่านนั้นน่ะ ไอ้ด่านที่เอาหมีดำมาห้าหกตัว <laughs> เคลียร์ไม่ทันเวลาโดนหมีดำขยี้บ้าน โคตรเจ็บเลยโอ้มาซ้ำเหรอไม่ต้องห่วงบ้านเองแตกแล้ว ทำไมอะผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไอ้ตัวที่อยู่ฝั่งอีกฝ่ายอะฝั่งบอสอะมันโหดจังแต่พอผมได้มาทำไมมัน <laughs> ไม่อยากจะพูด <laughs> โคตร แม่ ก็ยิงเฟอร์เป็นฝั่งบอสอะ โคตรโหดเลยแต่พอมาฝั่งเราอะโคตร ผมไม่อยากพูดดีกว่าเออแต่ก็พูดไปแล้วอะ จูมัวเรียบร้อยเคลียร์เหลือสามพันสี่พันสาม โอเคได้ร่างจริงแล้ว นี่เรามารีวิวหรือว่าเรามาหาตัว โอ้ อะไรเนี่ยมั่วหมดเลยคลิปวิดีโอนี้ อ่าตัวนี้เลยแมวเดลิเวอรี่อัพไปครับนะเออมีสาบเทพด้วย สาบเทพแล้วก็ไม่โดนสาบใช่ไหม ล้างมือฆ่าเชื้อจนสะอาดหมดจดทำอาหารล้างจานกลางวันส่งตรงให้เด็กนักเรียนที่ไม่เคยขาด <laughs> เออก็นะพอพูดถึงเรื่องนี้ก็นึกถึงตอนที่แบบ ไปตอนตอนอยู่ป้ออ่ะเออ แหมนึกถึงดีจริงๆไม่ไม่ผมหมายถึงแบบผมไปกินอาหารนะ <laughs> ผมตอนที่ผมอยู่ประมาณตอนปอได้ มาถือเป็นความทรงจำที่สนุกดี เอาแล้วนะครับผมนะมา เราเจอกับเยเตียเยเตียเชีย มาด่านนี้ครับนะเป็นด่านของซอมบี้ของด่านอ่าจักรวรรดิเอง ซึ่ง ผมยังเล่นไม่ครบทีเอาหน่าด่านมาเพิ่งอัปเดตมา จะเล่นจบภายในแบบวันสองวันมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ด่านนี้มีซอมบี้และเอเลี่ยนเหรอสองตัวเองเหรอ โอเคมาก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ครับนะไปเลยโลลิคูถึงดาเฉิดฉายหนึ่งฮิตสองฮิตไปเสย เหมือนว่าเสยไม่โดนเปิดเออสวยแล้วก็ เสยไปสวยงาม เราขึ้นมาก่อนผุดขึ้นมาก่อนผุดขึ้นมาเอ็งผุดขึ้นมาสวย ที่จริงผมควรเอาแมวหมีสังหารมาเล่นนะที่จริงแล้วทำไมผมกลายเป็นหมีดำได้เนี่ย ชิบหาย เอ่อผมถึงได้กลายเป็นหมีสังหารได้เนี่ย เกือบละ เอ่อมาอูกันดานักขึ้นมา เปิดลำแสงเลยอืมเป็นไงเอนซอยคู่ มาเปิดหน่อยมีตัวโอ้โหเอเลี่ยน เออมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่แต่ อะอะ ฮะ ลูมิน่าไปเร็วๆด่วนเลยหนูลูก รีบวิ่งไป วิ่งไปเร็ว ไปเคลียร์แนวหน้าให้ก่อนครับนะ เพราะลูมิน่าผมบอกได้เลยว่ายืนค้ำได้ประมาณยี่สิบนาที ตามมาด้วยเอ่อนี่เลย แมวถอกทานตะวัน หน้าตาไม่เหมือนทานตะวันมาก เชอรี่หัวโซ่ <laughs> ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะไอตัวที่ผมได้มาไอตัวไอเนี่ยไออะไรอ่ะ เออผมเรียกว่าแมวดอกไม้ก็แล้วกันนะ คือทุกคนดูนะ ดูดีๆ เปิดเวิร์บนี่ วิญญาณเป็นอันนั้นอ่ะ วิญญาณเป็นแบบหมาอะแล้วเขาน่ารักเลยอ่ะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เคยดูเรื่องแบบ อะไรสักอย่างอ่ะคือตาที่แบบไปพร้อมกับโอเค เล่าเพลินเกิน โอเคเคียเอสกิโม ขอโทษด้วยนะเยติแต่ต้องเคลียร์จริง สังเวียนแห่งเกียรติยศเหรอ มาบททดสอบสีแดงเลือด โอ้โหด่านนี้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเข้ามาเล่นทีหลัง มา ด่านสุดท้ายก็แล้วกันนะครับแรงงานเลเวลสี่เคลียร์แอนเจลเดอร์ลุย โอเค ด่านนี้จะอู้มาทั้งท้องฟ้าเลยเนี่ย แม่ รู้สึกเหมือนตัวเองบินได้ครับนะ แต่อย่าบินแล้วกันนะ เลลิเคอร์ไปเลยหนูเลิก มีราเมงซอยให้อยู่แล้วเคลียร์ทางให้ จริงๆน่าเอาแมวสลามมาเล่นในเนี่ยที่จริงตาอะไรตานี้ คือมันมีตัวนี้ขวางเยอะแต่ไม่เป็นไรผมมีกันได้นักขึ้นอยู่ มา ด่านนี้ด่านเอเอด่านจู่โจมเนี่ยผมแนะนำให้เอาตัวแบบเน้นเคลียร์มาดีกว่าเพราะดูสภาพแล้วมันเน้นโถมอะนะ นี่อย่างเช่นพวกแมวสลามเออ กันด้านักขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันใครจะทันอีเวนต์หรือเปล่าก็เอาเป็นว่า ราเมงราเมงสลามแล้วก็เอ่ออาจจะเป็นแมวนั้นก็ได้ครับนะไอ ตัวนั้นน่ะไอตัวที่แบบไม่มีขาบินได้อะที่เน้นตบอะเออแต่จริงๆก็ตัวไหนมาก็ได้แหละนะเราชอบตัวไหนแล้วก็เอาตัวนั้นมาเล่นครับนะ มา เอาปล่อยที่สิบตัวเหรอโอเคจบ เล่าเพลินเห็นไหมเนี่ยบอกแล้ว โอเคมาถึงช่วงที่ รู้สึกเหมือนคลิปนี้มันมีสาระไหมผม <laughs> มา มาช่วงสรุปเนี่ยคำว่าช่วงสรุปนี่คือมันต้องแบบ อ่าเห็นในเกมใช่ไหมว่าตัวนี้แบบอุ้ยโหดไหมแบบ เออมันเป็นยังไงมันมันเสียเปรียบอะไรแต่รู้สึกอย่างที่ผมเล่นมาเนี่ย คือเหมือนผมออกทะเลมากกว่า <laughs> เนี่ย มาแต่ก็จะสรุปจากที่เล่นเมื่อกี้แล้วก็จากที่ผมเคยเล่นมาก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็เป็นว่ามาตัวละครนี้ครับนะ ผมว่านะ damage เบามาก เบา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 มาก โจมตีทั้งหมดสามฮิตเคลื่อนที่เร็ว ถ้าอัพเป็นร่างอ่า ultra เออไม่ใช่สิร่างสามอ่ะใช่ไหม two form ใช่ไหมก็เรียก มันจะเร็วมากเร็วมากกว่าร่างสองอีกลองสัมผัสมาแล้วแต่บางเลือดน้อยเท่ากับ คือใช่พูดครับนะเหมือนคาริซ่าแต่แค่ว่าคาริซ่านั้นผมรักกว่า มา แต่ถ้าจะให้พูดนะตัวนี้ถ้าให้ผมเลือกคือผมก็ไม่ได้พามาเล่นเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้พามาเล่นแน่นอนตัวละครนี้ คือด้วยความที่ว่า talent คือต้านสาบใช่ไหมชะลอชะลอก็เออก็อาจจะพาไปเล่นได้สักอยู่แต่เชื่อเถอะ ไม่น่าได้หรอกเพราะมีตัวอื่นที่น่าจะชะลอได้ดีกว่านี้ครับนะ มาแต่ถ้าใครรักชอบตัวอะไรก็เออเล่นเล่นเล่นตัวนั้นไปเถอะของผมก็รักคาริซ่านะแต่ยิ่งเรารักมากครับเราก็ไม่ได้อยู่กับเธอมากเราก็เอาง่ายจากที่คุจากทุกคลิปที่ผมเล่นมาผมแทบไม่ได้พาคาริซ่ามาเล่นเลยนะ เอาจริงๆมาเพราะคาริซ่ามีผลเสียมากเลยครับนะคือ เวลาลงคือปักลงดินอ่ะอ่าปักลงดินคือถ้าไปสู้กับเทพอ่ะแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะเสียเปรียบแน่นอนครับนะ ถ้าเน้นถ้าเป็นตัวที่แบบตีเร็วตีแบบ แรงอันนี้คือแบบกู๊ดบายได้เลยครับนะ ลาก่อนได้เลยมาตัวอย่างโรลี่ก็เหมือนกันนะครับนะถ้าโดนตัว อ่า damage แรงหรือตัวที่เน้นซอยถี่ครับนะเรียบร้อยไส้แตกแน่นอน แต่ก็ถือว่าเออโอเคฮะ ใช้ได้อยู่มาผมรักด้วยแหละ โอเคแล้วระหว่างช่วงที่ผมไม่อยู่มานี้คือจะถามว่าผมไปไหนครับนะผมอ่าติด อาร์ วี อยู่โอเค ติด อาร์ วี อยู่เนื่องจากว่าเจอของดีมา แล้วก็ระหว่างรอผมก็ไปหานั้นด้วย ระหว่างช่วงนั้นผมก็ไปหาตาดำมาด้วยคือตอนนี้ก็ครบแล้วว่าตอนนี้มีแผนอยู่ว่าจะอัพใครดีระหว่างวินดี้กับอันนั้นวินดี้กับเทรันทันเดีย เทพ เทพทันเดียอ่ะ สองตัวละครนี้ไม่รู้คิดอยู่ว่าจะอัพใครดี มาแต่อาจจะรอดูอัปเดตเผื่อจะมี ultra ตัวใหม่มาก็ได้ครับนะตอนนี้เป็นอัปเดตที่น้องน้ำมีร่างสี่เนาะ อ่าน้องน้ำร่างสี่ส่วนผมไม่มีไงผมมีเป็น เหล่าโปเกมอนที่ อืมใช่มีอยู่แค่นี้แหละมาแต่รอดูแล้วกันว่าอนาคตจะมีตัวอะไรมาใหม่เดี๋ยวจะเก็บรอไว้ก่อนถ้ามาก็อาจจะได้ถูมือสักหน่อยโอเคมาดูเหมือนว่าก็พูดคุยกันเสร็จแล้วเรียบร้อย ผมบอกแล้วนะอย่าได้หาสาระอะไรจากวิดีโอนี้เลยครับนะผมแนะนำ <laughs> ไม่มีสาระอะไรเลยภูมิใจจริงๆตัวฉัน เล่นมาเกือบ สองสาม ปีไม่มีสาระอะไรเลย แม่ผมนี่สุดยอดจริงๆไม่เคยภูมิใจในตัวเองได้มากเท่าวันนี้มาก่อน เอาเถอะมาถ้างั้นก็คลิปวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไว้เจอกัน ไม่มีสาระเลยตัวฉันตั้งแต่เล่นมาสองปีแล้วเนี่ยโอ้ มาแต่ก็เป็นสไตล์แหละ